แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ้งพ่อกับแม่ครูพันกินข้าว
เปิดพัดลมนะ
เปิดพัดลมด้วยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
มันบ่ได้
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
บ่ต่ำบ่เจอ
กินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้คือน้ำพริกปู
จะขาปู
น้ำพริกปูหมกปลาซิว
ยัง
มาเด้อค่ะพี่น้องกินหมกปลาซิวนำกัน หมกปลาซิวขัวไข่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หมกปลาซิวขัวไข่แจ่วปูดตำส้มบักม่วงบักกอสุกเก็บมาจากไหนค่ะพี่น้องมามามา คุณพ่อคุณแม่คมพันธ์กินข้าวเที่ยงวันนี้นั่งกินด้วยกันค่ะ ลูกเขยกำลังจะผ่าแตงโมมาให้กินกับข้าวค่ะ แม่จ๋าเรียก FC มากินข้าวด้วยจ้า
คุณดูอยู่นะ
แม่ขาเรียก FC มากินข้าวค่ะ มาเด้อ FC ลูกหลานมากินข้าวกับแม่เด้อ แม่มีปูด้วยนะ แม่เอาปูไหม
กูตุกุตีแล้ว
สุกแล้ว
เอามาเอา
โอเคจ้ะ
จำดอง
พ่ออิ่มเรียบร้อยค่ะ แม่จ้ำดองปูด้วยค่ะพี่น้อง ปาดถ้วยจ้ำดองปูคือถ้วยใหญ่แท้ค่ะ เอาใส่เอาใส่ให้แม่จ้ำ แม่จ๋าเอาใส่ในนี้ เอาใส่ในนี้
ย่อมาเปลี่ยนไอ้อันเลยเนี่ยมันนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ใจไม่
ตั้ง
เออนี่นะ บังแม่จำดองปูค่ะพี่น้อง อย่ามาแปดหลายอันเลยว่าท่าน <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่คมพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แม่คะสวัสดีค่ะ
จ้า
พ่อคะสวัสดีค่ะ